สวยสวยด้วย นู่นน่ะ สีขาวดกดก เป็นพวงเป็นปุ่มเป็นปุ่มเต็มเลย โอ้ย มาเยอะแยะเลยหาพวงสวยๆถ่ายรูปหน่อย ว้ายดู งามเนาะ ไม่กล้าไม่กล้าเอาไปปลูกจ้ะเพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านเขาเดี๋ยวเขาว่าถ้ามันอยู่ในป่าเพราะว่าเนาะ เอาตะกิ่งไปปักเนาะ ดูว่า งามงามดูต้นเก่าแก่มากเลยเนาะต้นน้อยโอ้มัน มันก้านมันลงไปกับพื้นมันก็ติดกับดินแล้วมันก็งอกเนาะ ดอกงามงามด้วย ทุ่งข้าวบาเล่กับข้าวสาลีจ้ะ เนี่ย ฝั่งทางนู้น ข้าวสาลี เนาะ ปีนี้ต้องปลูกหลายๆหน่อยจ้ะเพราะว่า ยูเครนมันมีสงครามมัน ส่งมาให้เราไม่ได้เนาะปีนี้เลยทำหลายอย่างเลย ไปพาชมธรรมชาติจ้ะ เดี๋ยวเห็นอะไรสวยๆถ่ายให้ชมอีกจ้ะ
พอแล้ว
ยอดฮอป
พอแล้วตัวเอง
ลายลาย
ไม่เอาเยอะพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เมื่อวันก่อน
เอาไปลองชิมเฉยๆ
เมื่อวันก่อนนี่ไปป่ายังหลายหลายแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า กล้องเต็ม
ชอบกินผักไอ้นั่นน่ะผักอะไรนะ
ผักอะไรคะ
ผักอะไรนะผักเอ่อตั๊กแตนน่ะนะ
ยาตั๊กแตนเมื่อกี้
ไม่ใช่หญ้าตั๊กแตน
ผักตั๊กแตน
ไอ้ตั๊กแตนตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
อะไร
ดอกสีชมพูอ่ะ
อะไรเว้ย
อันนั้นน่ะอร่อย
อะไรเว้ย ยอด
พอแล้วตัวเอง
โอ้เต็มเลยนะ ได้หลายด้วย
ถ่ายวิดีโออีก <laughs> ตัวเองทำวิดีโอเหรอ
เออ
เหรอจริงอ่ะ
วัน วันก่อนไปป่าโอ้โหสะออนอยู่ป่า ป่าตำแยน่ะโอ้โหแต่ว่าไม่
เออเออ เออเออไอไอรันไอรันช่วงนี้
กล้องเต็ม
ไอรันช่วงนี้ฉันก็ไม่ได้ทำงานเรานัดเรานัดเจอกันไอรันไอรัน
เจอเพื่อน
เดี๋ยวเอาที่อยู่มา ผักลุม
ผักชีล้อมผักชีล้อม เอาดอกมัน
นี่ไงผักลืมผัว
อืมงามงามด้วย
ตัวเองมันมีผักลืมผัว
ต้อง ต้องเอาใบอ่อนๆมันเนาะ มันออก แหวกหาอ่อนนี่มันมีสาม
ตัวเองนี่ไงผักลืมผัวตัวเองไม่ชอบเหรอ
มันมีสามก้านยังไง
นี่ไงผักลืมผัว
ต้องเอาอ่อนๆใน
ไอ้จ้านี่ไงผักลืมผัว
ไม่เอา
ไม่ชอบเหรอ
บอมัก <laughs>
ยอด
มันแก่แล้วเนาะผักไอเนี่ยผักชีลอมเนี่ยเนาะ มันแก่แล้ว ฉันออกดอกแล้วด้วย
เคยกินนะ
เนาะ
คนที่ชมฉันไม่เคยกินนะแต่ว่าฉันจะเอา
ต้องหายอด อ่อนๆมันเนาะ มันออกดอกแล้วเนาะ
ร้าน
อืม
เคยกินนะแต่ฉันก็จะเอา
เนี่ยเนี่ย
เอาไปลง ตัวเองพูดเองไม่ใช่เหรอ
ไร
ว่ามันอร่อย
มาจนจะจนจะกลับป่ะจะถึงบ้านเราเห็นเนาะ
อืม
เฮ้ยไปเดินจนทั่วป่าเออ
ตัวเอง ถ้าผัวตัวเองเห็นนะไล่ไปอยู่ในป่าเลยในสองคนนี่
<laughs>
อ่า
เขารู้ว่าเราเก็บผักกินเขาเห็นเรา ดูอะไรเขารู้อยู่โอ้ยสวยแต่ว่ามันน้อยอยู่เนาะมันผอมเนาะยางลกไปเนาะ
อืม เออเขาเพิ่งตัดในตัวเอง
เออ หรือว่าเขาเพิ่งตัดเลยรัดขึ้นมาใหม่เนาะ
เออเออ แต่ก็ดีนะฉันจะได้กินอ่อนๆเออ
หลายหลาย นี่เป็นดงเลยนี่ ไปนู่นไปนู่นเลยนู่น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 
อืออือนั่นแหละฉันเจ็บเจ็บเอาดงนี่แหละ
นู่นไปทางนู่นเลยนู่น
ตัวเอง
ข้างหลังก็มีนะ
เออ
ว่าต้องนั่งทับเมื่อกี้ยอดยังงามนั่น
เออนี่แหละเต็มเลย
ว้าย ฝนไม่รู้จะฝนไม่รู้จะเก็บอันไหนดี <laughs> เยอะเกิน
นั่งเลยนั่งเลย
<laughs>
นั่งแล้วก็เจ็บ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนตัวเองเห็นนะ อุ้ยไล่มันไปอยู่ในป่าเลย
ไม่ว่าดอกเขารู้ว่าเราเก็บผัก หลายหลายตรงไหนก็มีเนี่ย หญ้าตั๊กแตนหญ้าตั๊กแตนอย่างนี้
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ
เออมาเห็นตรงข้างบ้านนี่เองไปตามหามันจนทั่วป่าเดินจนเหนื่อย
ไม่เป็นไรอากาศดีฉันชอบเดิน
สวยสวยหอมด้วยจ้ะ เต็มเลย ดูข้างบนนู่นข้างบนนู่นเป็นตุมๆเนาะ ข้างบนยังไม่ออกดอกยังไม่บานข้างล่างออกแล้วด้วย แต่ก็ยังบานไม่หมดนะเนาะน่ะเนาะดูไกลๆเพราะว่าดอกมันน้อยจ้ะ ดอกน้อยน้อยเห็นไหมนี่ ดอกน้อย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  <laughs> หอมหอม อืม เขาปลูกไว้พุ่มใหญ่อยู่นี่ตรงนี้ เนาะ เป็นเป็นเป็นพุ่มพุ่มเอาไว้ ปลูกเป็นพุ่มพุ่มเอาไว้สวย ถ้าบานหมดนี่คือจะสวยเนาะตอนนี้มันยังแค่ บานครึ่งเดียวเนาะ